จ้ะเอาสวัสดีครับพี่น้องครับ สุชีพสวัสดีหน่อย คนคนข้างหลังสุชีพสวัสดีด้วยสวัสดีด้วย โอเคนะครับ วันนี้ เราผมมามาเพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหา ตอนนี้ผมอยู่ที่สภ.เมืองสมุทรสาครนะครับ ก็มาทำหมายเรียกที่เจ้าตัวเขามี พันตำรวจเอกท่านหนึ่งนะครับ ได้แจ้งข้อกล่าวหา ผมว่าหมิ่นประมาทในการโฆษณาอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เขา นะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีกันทั้งนั้นแหละครับ เนื่องด้วยว่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย เอ่อผมเนี่ยไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่าเขาแจ้งข้อกล่าวหาอะไรผม นะครับเพิ่งมาทราบจาก เอ่อสารวัตรที่เอ่อสภ.เมืองนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าตอนที่เราไปเอ่อวัดเจ็ดเสมียนนะครับ บอกว่าเราไปกินกะเพราถาดแล้วเสร็จแล้วเอาคำพระมาพูดนะครับ เนื่องจากว่ามีพันตำรวจเอกท่านหนึ่งนะครับ ที่ไป เหมือนกับว่าหมิ่นประมาทผมนะผมก็บอกว่าเอาคำพระเนี่ยไปสอนท่านด้วย เผื่อบางอย่างท่านจะได้ปลงได้ แต่เท่านั้นแหละ เพิ่งมาทราบเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับ จาก พันตำรวจโทนะครับ ไม่ใช่เจ้าของสำนวน เจ้าของสำนวนจริงๆ วันนี้พาลูกไปสอบที่ในกรุงเทพ นะครับ แต่ทีนี้ว่ามันสะดวกผมสะดวกวันนี้ เพราะฉะนั้นท่านจะเอาสะดวกแต่พวกท่าน ท่านต้องเอาวันสะดวกของพวกผมด้วย ในทีมนักรบด่านเถื่อน นะครับ ท่านอยากจะเรียกวันนี้ท่านก็จะเอาวันนี้ ผมบอกว่าขอเลื่อนก่อนได้ไหม เนื่องจากว่าสมุทรสาครมันเป็นเมืองสีแดงก็คือโควิด นะครับ แต่ทีนี้ว่าเอาท่านยืนยันว่ายังไงก็ต้องมา เมื่อมีคนแจ้งข้อกล่าวหาแล้วยังไงต้องมารับทราบส่วนจะปฏิเสธหรือไม่อะไรเงี้ย ก็เป็นสิทธิ์ของเรา นะ เพราะฉะนั้นก็ว่ากันไป นะตอนนี้พนักงานสอบสวนที่แจ้งข้อกล่าวหาผมเสร็จ เอ่อยังไม่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา เรายังไม่รับทราบแต่รู้เนื้อหาว่าที่วัดเจ็ดเสมียน พูดไปหน่อยเดียวเอง แต่ท่านแจ้งคือ เอาว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา เอาให้โทษมันสูง ถ้าหมิ่นดูหมิ่น มันเป็นลหุโทษ นะก็กลายเป็นว่าจะเอาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเพื่อให้ผมได้รับโทษหนักขึ้น วันนี้เจตจำนงที่ผมมาวันนี้หนึ่ง มารับทราบข้อกล่าวหาส่วนจะปฏิเสธหรือไม่มันสิทธิ์ของผม สอง สิ่งที่ผมอยากได้มาวันนี้นะเดินทั่วตลาดใครมีบัตรตัวนี้บ้าง ผมเนี่ยพวกผมอยากได้กันคนละใบ นะอยากได้กันคนละใบเพื่อเอาไว้ว่าถ้ามาสมุทรสาครเนี้ยมันต้องได้บัตรนี้ขับขี่รถมันถึงจะปลอดภัย เขาเรียกว่าบัตรหมา เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ สาม สอง ห้า ห้า ปรากฏว่าโทรไปแล้วเป็นผู้หญิงรับ แล้วเออรู้สึกว่าจะอยู่แถวแถวภาคเหนือใช่ไหม
ใช่
เออ เฮ้ย ถ้าอยู่แถวภาคเหนือแล้วกูจะมาออกบัตรกูจะมาขอบัตรที่สภ.เมืองสมุทรสาครเนี่ยเออ ชื่ออะไร เจ้าของเจ้าของเจ้าของเบอร์โทรศัพท์นะรู้สึกว่าจะนส พิมพ์ปากกา เอ่อ ลายลายสารหรือเปล่าไม่รู้นะ ลองไปเช็คดู นะพอติดต่อไปเขาบอกว่าอยู่อยู่ภาคเหนือ
บางครั้งโทรไปก็ผู้ชายรับ
เออ เฮ้ย คือคือเดี๋ยวเอ่อเจ้าของเบอร์นี้นะประสานงานมาด่วนเลยนะว่าผมกำลังต้องการบัตรของท่าน นะเพื่อที่จะผมขี่รถในสมุทรสาครนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าไม่มีบัตรนี้ โอเคนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพอดีผู้ใหญ่บอกว่าอย่าให้เกินสิบห้านาที โอเคตอนนี้อยู่ที่สภ.เมืองสมุทรสาครแล้วก็ดูแล้วกันว่าพี่น้องเราก็มาอันนี้มาคืออยู่สภ.สมุทรสาครจริงๆนะ เออเดี๋ยวจะหาว่าอันนี้ห้องสอบสวนสองนะ เออไอ้ส่วนที่ไอ้นี่เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ รอดูแล้วกันว่าท่านจะยังไง นะเอ้า เฮ้ย เอ้าคนนี้ไม่ใช่คนนี้เขาอยากอยู่เบื้องหลังเขาไม่ออกกล้อง
เขาอยากเป็นเกลื่อนเขาอยากอยู่เบื้องหลัง
เออเขาอยู่ข้างหลัง
เขาชอบเป็นเกลื่อน
เออไม่เป็นไรไม่ เออไม่ต้องเอ่ยชื่อนะ
เออ
เฮ้ยชื่อชื่ออะไรนะไม่เอ่ยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอรู้ขอรู้รู้จักชื่อหน่อย ไม่ผมไม่เอ่ยออกไลฟ์ไง ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อไอ้ปึกไอ้ปึกไอ้ปึก
อะไรก็ว่าไป โอเครักทุกท่านที่ถึงทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านปึก
นะ